เอามันคือว่ามีชาหลอกชาเล่นเขาเฮ็ดจังไดนี่
เริ่มเป้าหมายสายฟ้าแลบ เอาไม่พอมีงานบอก
มีแต่ว่าขึ้นดึก ขึ้นดึกขึ้นประมาณเที่ยงคืนอ่ะอยู่บางเสาธง
โอ้ใกล้ๆ
มีไหมจะร่ำเรียงอย่างมือนี่ร่ำทำนองไผ่ทำนองมั่นติ
มือคืน มือคืนจะบอกสู้ฟังล้ำสอดแย่งจะว่าล้ำเลียงอย่างเมาหัวสักตื่น หัวดาวสัน
เอาไม่อย่างคือได้เมาคือ เฮ็ด
เมาเลยเนาะ
เหตุงานหรือว่าเหตุงานหรือว่าไปกินเหล้านี่
เพื่อนเพื่อนล้ำเลียงนี่หิวนอนบ่
เออ
สุมุนี่ล้ำเลียงหิวเบียร์อย่างเดียวเลยกินอยู่สันเมาผัวดาผัวดาจะว่าอัดอันตันใจว่าถ้าใส่ผัว ดาประจันกู กูบอกมึงหลายเทียแล้วมึงเงินบ่เคยฟังกูเลยกินเหล้ากินยานี่มึงนี่มัน
ตอนนี้ใจเกินร้อยอยู่ที่พัทยาพัทยาใต้อะค่ะสายสาม
ขอเป็น
แม่ปลาไม้จะอยู่ใส่มือนี่
มื่อนี่ยุปูอือลือ
อ๋อตี จังสี่ล่ะคันคันฉันกลับมากรุงเทพกับไปพุ่นคันฉันกลับบ้านกับมากรุงเทพ
จะมาได้มาลำ เอาเขาเฮ็ดชาเลนยังไงวะ
อีหลี
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เอานี่ไงถามพี่ใหม่ดูทำไมพี่ใหม่ทำไมพี่ใหม่ลดได้เพราะว่าแกกินไข่ต้มจริงๆแกแกลดน้ำหนักอะช่วงแกลดอะ
กดกดเร็วๆ
เอานี่ไงเออไม่ไม่เป็นไรหรอกควายไม่ต้องทำหรอก
เออเพิกถอน เพิกถอนแล้วเพิกถอนแล้วไม่เป็นไร ไข่พัชรีสวยมากฟิลเตอร์ค่ะ
ฟิลเตอร์เหมือนกัน
ฉันก็งงมัน ฉันงงว่าตอนที่คนว่าแอนอรดีอ้วน สู สูต้องไปเห็นนางก่อน
ผู้ใดว่าอ้วน
คนเนี่ยเนาะ หมายถึงว่าแบบว่าเวลาคนเห็นทำไมอ้วนจังเลยอย่างเงี้ยสูต้องเห็นตัวจริงเขาก่อนคือชาชาวเน็ตนี่ต้องชาวโซเชียลนี่ต้องดูก่อนว่า
ไม่
ต้องเห็นเขาก่อนว่าเป็นยังไง
แล้วล่าสุดอันเจ้าเห็นดราม่านี่ไหมทีแรกค่อยค่อยมาขึ้นไลฟ์เพราะค่อยคิดว่าค่อยจะพูดอันนี้แหละ อันนี้แหม อันพญานุ้ยหอมแก้มข่อยนั่นแหม
โอ้ยดราม่าว่าพ่อของแก้มลูก
เออ พ่อฉันพ่อฉันฉันกับพ่อฉันเป็นคนที่เป็นเป็นสนิทกันมากเลย
โอ้แล้วสิ ฉันสิ ฉันสิเล่าให้เด้อ
เออ
ในฐานะที่ฉันรู้จักกับแก
อืมอืม
แล้วที่เป็นยังซี่เวลาที่ฉันเห็นเรานี่ฉันก็สิแล่นกับไปกอดเราเด้
เออเออ
กอดเราเล่นกุ้งเรา เนาะเราแบบ
อืม
เวลาที่เราอยู่น้ำลูกนี่เราสิน้ำแนมน้ำแนมเราสิเฝ้าแบบ
แม่
เออเราสิเฝ้าแบบ ลูก แม่นบ่อันลูกไหมเห็นบ่ อันน้องแอนเป็นยังไงล่ะสิเราสิเว้าประมาณนี้เราสิเว้าแบบเราสิเว้าแบบอ่าหยอกลูกแม่เราเราสิเป็นยังสี่ตาใดมาตาใดแต่แกแต่แต่อยู่ลูกจากกับเรามาหรืออยู่น้ำกันมา
แม่ อืม
คือจังมือนั่นที่ว่าเขาไปพ่อกันนั่นเพิ่นก็เอาลูกเขาไปโพสต์เด้เพิ่นก็บอกว่า
เออเออ
ลูกสองคนมาเจอกันพ่อไม่ได้ไปหาเลยเพิ่นว่า
เออเออ
ฉันฉันก็เลยอยากรู้ว่าซุ่มด่ามาด่าแตกนี่ คืออะไร คืออะไร พ่อหอมลูกกับอะไร
ไม่ บางทีก็คือด่าได้แหละแต่ว่าก็คำคิดคำหนึ่งเนาะว่า ฉันเป็นคนที่สนิทกับพ่อฉันมากเพราะว่าแต่ก่อนแม่
ไม่ จะมาด่าเรื่องอะไรด่าเรื่องอะไรพ่อหอมแก้มได้
แม่ แม่แม่ฉันขายของตะกี้ไม่ยี่แตนนี่แล้วแล้วแล้วเปิดร้านขายของมันบอพ่อฉันนี่จะเป็นคนที่ไปส่งพวกฉันไปโรงเรียนทุกวันเด บัดนี้บัดนี้คือเราเราเราสิอยู่น้ำลูกตลอดแล้วแกจะเป็นคนที่เวลาเล่าหูว่าพวกฉันมากินขนมปังฉันจะจำได้เลยว่าพ่อน่ะจะชอบซื้อขนมปังมาไว้ให้ลูกตลอดแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบ ทุกวัน คือเราจะหอมแก้มกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว จนถึงทุกวันนี้ เล่าสิหอมแก้มข่อยอยู่ตลอดแล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่ข่อยอยากจะพูดก็คือว่า สูพอฉันมีผู้เดียว จักเล่าสิอยู่ได้หอดมือใด หอมเล่าซาตอบแทนกตัญญูทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ผิดดอกพี่น้องอย่าไปอย่าไปว่านอันเอ้ยบ่หอมแก้มแต่แม่เจ้าแม่นบ่
เนาะ เออ
แล้วเจ้าก็ยังกราบไหว้แล้วก็หอมแล้วเฮ็ดให้เราดีใจจังจังพ่อใหญ่บอยเห็นพ่อใหญ่บอยแล้วหอมแก้มแม่ยี่แตนบ่ซั่นก็หอมมันสิเป็นอิหยังอืม
ถูกต้องทุกอย่าง นะ พ่อกับลูก
มันมันเป็นอะไรที่เออบานี่มีมันข่อยกับหัวนอมันหัวข้าจะเอาไปเขียนข่าวก็เลยหัวตะเห็น
ดราม่า อ่ะ
ก็เลยตกใจ
เอ ไอ เอ ไอ ยังก็เป็นข่าว บอก เอ ไอ เอ ไอ ยังกระดราม่านะ คนซุมือนี่
นั่นนี่ค่ะพี่แอนว่าเลยสนิทกับอืม
พอหอมแก้มลูกกับพิษ แล้วความหมายคือว่าปยนวลนี่แม่
นี่น้อย
เออปยนวล
พอแล้วเรียกโตนเล่าแหม่ เรียกโตนเล่าแบบว่าเล่าเล่าไปเล่าก็อยากเล่นโซเชียลเนาะเล่ากับภูมิใจว่าเล่ากับมีลูกลูกเราเป็นนักร้อง
เออ
ทุกคนเชื่อไหมแต่ก่อนน่ะพ่อพ่อโดนโดนว่าเด้ ตะกี้แล้วว่าอั่นเฮ้ยข่อยบ่เสียดอกว่าเจ้าเป็นพ่อแอนอรดีคันเจ้าเป็นพ่อแอนอรดีอั่นเจ้าคือสิมาขับรถจังซี่ว่าซั่นเอ้า
เออ เออเอา
ต่อต่อให้มีต่อสิให้มีเงินจักสิบล้านยี่สิบล้านคันเราอยากสิเฮ็ดอาชีพไก่เราเฮ็ดนั่นน่ะมันคือเรื่องจริงบ่
เออ
เออ
เป็นอย่างความหมายคือว่าเป็นอย่างเป็นพอแอนอดีหรือเป็นอย่างห้ามเฮ็ดอย่างบอก
เออหามเฮ็ดหยัง
ทุกคนเราก็มีทุกคนก็มันคือจังแบบ เป็นอย่างว่าเป็นลูกคนนั้นผู้นี้เป็นอย่างความหมายคือว่าเป็นอย่างสูเป็นอย่าง
นี่ก็มีคนถามว่าซอแอนตอนนี้ค่าตัวเท่าไหร่ถ้าไปกับยายใหม่
หาเลย โอ้เลย
อ๋อมันสิมีอยู่ดี อันตั้งแต่งานมือนั่นของของพี่เปิ้ลเล่าอันเล่าเล่าโพสต์ลงอันมีแต่คนแบบว่าอยากไปงานเล่านอปีหนาปีอย่างเนาะเล่ามาเนาะวิดีจังเลยพอมีกระแส
ที่สุด
ขอวิธีลดน้ำหนักค่ะ
ก็กินเข่าวจ้ะเพราะต้องกินหยังเพราะต้องกินมันก็ต้องกินหวานกินมันกินทอดก็ต้องแตก
ยาย ยายไม่อิ๋วมาเพิ่งยาย
ไป
แม่อิ๋วปฐมบันเทิงศิลป์
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่
แม่คิดฮอดเด้อ
สวัสดีคุณแม่แม่พระของลูก แม่ ใส่หลักก็ว่าเห็น
อยาก ให้มันมันมันขึ้นมันขึ้นไอ้นี่มา
พี่แอนกำลังแต่งหน้าแต่งตัวเห็ดผมออกงาน
ข่อยแต่งหน้าตั้งเช้าข่อยแต่งหน้าตั้งมื้อเช้านี่แล้วตั้งแต่งหน้าอั่นตั้งแต่เที่ยงเพราะว่าอั่นมื้อนี้ไปงานรับอันมรดกอีสาน
พี่แอนขึ้นเพจมาวันนี้
ยายบึงพ่อบึงแล้วได้รางวัลแหม ก็เลยเออก็เลยไปบัดนี้ก็เทิงมันก็มีแต่คนรู้จักเนาะทั้งพ่อเอทั้งอันอันแม่เดือนเพ็ญทั้งไอ้ไอ้ไอ้อ้นแม่นบ่ล่ะก็รับ ผู้ใดล่ะ ก็ไปเบิด บัดนี้ยายยายหวีก็ว่าเอาหลานมาแน่เด้อว่าซั่นเออเอาไปก็เอาไปบัด
เอาไป
พอยีวีกันเออเห็นคลิปบ่ ไอ้มันย่างไปหาพอยีวีเอง
ที่
อืมมันย่างไปแล้วมันก็ว่าพอยีวีก็เลยถามมันว่าคนไหนใครชื่อชื่ออะไรนี่ใครนี่ น้องพลอยจ้าว่ะ
อ๋อ
พ่อดาบกับมาพะนะเอาอีนี่ตี สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ มันก็ขึ้นเนาะ ฉันเงือเกิดมัน นั่งไปเห็นผู้ใดเห็นเจ้าวันงามงามไปได้มาได้ใส่
แต่ว่าไม่ไม่ได้เปิดให้ดูนะยาย ไม่ได้เปิดให้ดู
แต่ความหมายคือว่าเด็กเด็กน้อยนะมันติด คือคือคือมัน
สัญชาตญาณเขาอะเนาะใช่ไหม
เออมันเลยเดียงสาแหมมันไม่รู้หรอกว่าการเต้นหรือว่าการอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้หรอกว่าอันไหน
เออเออว่าถูกหรือไม่ถูกมะ
ใช่อันไหนถูกอันไหนไม่ถูกคือมันเป็นแบบว่า เวลาเราได้ยินเสียงเพลงแล้วเราขึ้นเลยเราฟอดเลย พิชิตพิชิตแล้วขึ้นเลยได้พิชิต ใส่ยาพิชิต มือนีเบิ้งตะคลิปหลัง อันนั้นตอนนี้ก็น้องเพชรน้องพลอยตอนโตนะคะ
รอแม่ใหม่พี่ใหม่ก็งานเต็มเดือนพี่เจ้าจะได้ไปเมืองนอกอีกอีกเดือนไหนนะ
เดือนพฤษภาปลายเดือนไปออดออดแล้วแล้วเพื่อกลับมาเตรียมตัวไปยุโรปทั้งเดือนแต่ไปยุโรปทั้งเดือน
บอยซีพี่ใหม่
ไป
ส่งปากกาล้างให้เมีย บอยซีใช้ส่งปากกาล้างให้เจ้าเหรอไม่ใช่ไหมแม่นบ่นี่
เอาไอ้บอยเขาน้ำก้อนเดี๋ยวเปล่า
เออเออดึงเขาก็นั่ง
โอ้เราต้อง
มันเห็นไหน
เราต้องไล่
โอ้พ่อเจ้าต้องไล่
เราต้องไล่เดี๋ยวนี่นี่
พ่อเจ้าไล่แน่ไล่ให้มันเป็น เอ บี สมัยเก่าแน่ตะกี้
เออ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  ไหนล่ะ
ได้กันกับย้อนไม่นี่ดิวางสิตัว
เออเออเออ ใส่แล้วมันได้ขึ้นอยู่